เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเมื่อเกิดเหตุการณ์กราดยิง มาดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการเอาตัวรอดยังไง อันดับแรกเลยเราต้องรู้ทางหนี เมื่อเราไปสถานที่ที่ยังไม่เคยไป ให้เราสังเกตหาทางออกฉุกเฉิน หรือทางหนีที่ใกล้ที่สุด 2. หลบหนีทันที ถ้าเป็นไปได้ให้หลบออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นทันที โดยไม่ต้องรอคนอื่น 3. ซ่อนตัวอย่างปลอดภัย หากไม่สามารถหลบหนีได้ ให้เรารีบหาที่ซ่อนที่มั่นคง และสามารถปิดล็อกได้ หรือไม่ก็ขวางการมองเห็นจากภายนอก เช่นห้องที่มีล็อกหรือตู้เก็บของ 4. ทำทุกอย่างให้เงียบสนิท ให้ปิดโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ที่สามารถสร้างเสียงดัง และห้ามส่งเสียงใดๆเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุรู้ตำแหน่งของเรา 5. ต่อสู้ แต่ว่าควรเก็บไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะคะ หากจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องเผชิญหน้ากับผู้ก่อเหตุ พยายามหาสิ่งใดก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวมาเป็นอาวุธ เช่น เก้าอี้ ไม้ 6. แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ เมื่อมีโอกาสให้รีบโทรแจ้งตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที 7. เตรียมสัญญาณช่วยเหลือ หากอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถพูดหรือทำเสียงได้ ให้พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เช่น อาจใช้ภาษามือหรือเขียนข้อความ 8. ควบคุมสติ ให้พยายามรักษาความสงบนิ่ง และควบคุมอารมณ์ให้ดี 9. ฝึกซ้อมแผนการ หากที่ทำงานหรือสถานศึกษา มีการฝึกซ้อมวิธีรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เราควรให้ความสำคัญและเข้าร่วมอย่างจริงจัง เราจะได้เข้าใจและสามารถนำแผนการเหล่านั้นมาใช้เมื่อถึงคราวจำเป็น 10. ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานความปลอดภัยมาถึง ให้พวกเราปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขาอย่างเคร่งครัด